นิทานชีวิตของไข่แดง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีไก่ตัวหนึ่งชื่อว่า ไข่แดง อาศัยอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่ง ไข่แดงเป็นไก่ที่ขยันขันแข็งและมีความฝันอยากที่จะเป็นพ่อไก่ที่ยิ่งใหญ่ วันหนึ่งไข่แดงได้พบกับป้าไก่ ซึ่งเป็นแม่ไก่ที่อายุมากแล้ว ป้าไก่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของไก่ให้ไข่แดงฟัง
ไก่ทุกตัวเกิดมาจากไข่เมื่อไข่ฟักออกมา ก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ ก็จะค่อยๆเติบโตเป็นไก่หนุ่มสาว และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะกลายเป็นพ่อไก่แม่ไก่
ไข่แดงรู้สึกสนใจเรื่องราวนี้มากเขาจึงตัดสินใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของไก่ให้มากขึ้น เขาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของไก่ในฟาร์มและอ่านหนังสือเกี่ยวกับไก่ เมื่อเวลาผ่านไปไข่แดงก็เติบโตเป็นไก่หนุ่ม ในที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นพ่อไก่ไข่แดงเป็นพ่อไก่ที่ดี เขาดูแลลูกเจี๊ยบของเขาเป็นอย่างดีและสอนให้ลูกเจี๊ยบรู้จักการใช้ชีวิต ไข่แดงมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตของไก่ เขาได้เห็นลูกเจี๊ยบของเขาเติบโตเป็นไก่ที่แข็งแรงและเขาหวังว่าลูกเจี๊ยบของเขาจะเติบโตเป็นไก่ที่ดีเหมือนกับเขา